เชวา ต้นไม้ต้นนี้แหละ
ใช่ ใช่จริงๆด้วย นี่แสดงว่าเรา กำลังเข้าใกล้มรกตสีแดงเข้าไปทุกทีแล้วพวกเรา
นั่นมันอะไรใต้ต้นไม้อะครับ
พ่อ
พ่อคะ ขอดูได้ไหมคะ
ได้สิลูก มันคืออะไร
ทับทิมแดงค่ะ น้ำงามมากเลยค่ะพ่อ
หรือว่าจะมีใครทำหล่นเอาไว้หรือเปล่าคะ
แต่ผมว่ากลางป่าแบบนี้ ไม่น่ามีคนทำของมีค่าหล่นไว้นะ
หรือว่า เป็นการบอกใบ้อะไรพวกเราบางอย่างไหมครับ ใช่ ใช่นะ มันกำลังบอกทางพวกเราไปสู่มรกตสีแดง
ถ้าอย่างนั้น มันอยู่ใกล้แล้ว แถวแถวนี้แหละไปช่วยกันหาแล้วทุกคนไปเร็ว
ใช่เร็วมาเร็ว
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว งั้นเราก็ต้อง เดินทางกันต่อทางนี้แหละเร็วเร็วเร็วพวกเราเร็ว
นี่ค่ะ
ใช่ครับ ผมว่าเราควรไปทางนี้ต่อครับ ไปทุกคน
นี่เราจะต้องเดินอีกนานแค่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ
ดูนั่นสิ เม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หรือว่า เราใกล้มรกตสีแดงแล้ว
นาตาชา
อะไรเหรอม่านทอง
ดูนั่น
นาตาชา ไม่เป็นไรนะครับ ก็แค่โครงกระดูกครับ
แต่มันขยับได้ค่ะ
เฮ้ย
ผมว่า อาจจะแค่ลมแรงแล้วก็ทำให้กระดูกมันขยับนะครับ ไม่น่ามีอะไรอะ
เราอยู่ที่ไหนนะคะเนี่ย
ตรงนั้นมีหมู่บ้าน
แสดงว่า ทับทิมพวกนี้ มาจากหมู่บ้านแห่งนั้นแน่เลย
ตรงนั้นใช่ไหมที่เป็นหมู่บ้าน
ใช่ครับ
บางที มรกตก้อนสุดท้ายอาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวเรารีบเดินทางไปที่หมู่บ้านแล้วเราก็พักกันที่นั่นเลยดีไหม
ใช่ครับ
โอเคไป come on.